ห้าร้อยสี่สิบสี่ สกาวาทีถามว่า ความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ในสมัยใด ดวงตาเห็นธรรมอันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน เกิดขึ้นแก่อริยสาวกว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ดังนี้ ในสมัยนั้น พร้อมกับความเกิดขึ้นแห่งทัศนะ อริยสาวกก็ละสัญโยชน์ได้สามประการ คือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ดังนี้ เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่พึงกล่าวว่าความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบห้า สกาวาทีถามว่าความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า เมื่อใดแล ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยทั้งปวง ของพราหมณ์นั้นย่อมวับหายไป เพราะมารู้ธรรมกับทั้งเหตุ เมื่อใดแล ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น ความสงสัยทั้งปวง ของพราหมณ์นั้นย่อมวับหายไป เพราะได้รู้ถึงความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย เมื่อใดแล ธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีความเพียรเพ่งอยู่ เมื่อนั้น พราหมณ์นั้นย่อมกำจัดมารและเสนามารเสียได้ ดุจดวงอาทิตย์อุทัยกำจัดมืด ยังอากาศให้สว่างฉะนั้น ความสงสัยในโลกนี้หรือโลกอื่น ในความรู้ของตน หรือในความรู้ของผู้อื่นไม่ว่าอย่างใด ผู้เพ่งอยู่มีความเพียร ประพฤติพรหมจรรย์ ย่อมละความสงสัยเหล่านั้นได้หมด บุคคลเหล่าใดข้ามความสงสัยทั้งหลายเสียได้ ในเมื่อคนทั้งหลายยังมีความสงสัยอยู่ เป็นผู้ไม่มีความสงสัย ไม่ข้องขัด ทานที่ให้ในบุคคลเหล่านั้น มีผลมาก การประกาศธรรมในพระศาสนานี้เป็นเช่นนี้ สาวกรูปใด ย่อมไม่สงสัยอะไรในการประกาศธรรมนั้นเลย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมนสการพระพุทธชินเจ้า ผู้จอมคน ทรงข้ามพ้นห้วงสังสารวัฏ และทรงตัดความสงสัยเสียได้ ดังนี้เป็นสูตรที่มีอยู่จริงมิใช่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่พึงกล่าวว่าความสงสัยของพระอรหันต์มีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบหก ปรวาทีถามว่าไม่พึงกล่าวว่าความสงสัยของพระอรหันต์ยังมีอยู่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่าพระอรหันต์อาจสงสัยในนามและโคตรของสตรีและบุรุษ อาจสงสัยในทางและมิใช่ทาง อาจสงสัยในชื่อของหญ้า ไม้ และต้นไม้เจ้าป่าก็ได้ มิใช่หรือ สกาวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่าพระอรหันต์อาจสงสัยในนามและโคตรของสตรีและบุรุษ อาจสงสัยในทางและมิใช่ทาง อาจสงสัยในชื่อของหญ้า ไม้และต้นไม้ เจ้าป่าก็ได้ ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า ความสงสัยของพระอรหันต์ยังมีอยู่ สกาวาทีถามว่า เพราะพระอรหันต์อาจสงสัยในนามและโคตรของสตรีและบุรุษ อาจสงสัยในทางและมิใช่ทาง อาจสงสัยในชื่อของหญ้า ไม้ และต้นไม้ เจ้าป่าก็ได้ ฉะนั้น ความสงสัยของพระอรหันต์จึงยังมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า พระอรหันต์อาจสงสัยในโสดาปัตติผล หรือในสกทาคามิผล หรือในอนาคามิผล หรือในอรหัตผลก็ได้หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง กังขากถา จบ